ม้านั่งปรับระดับรุ่น HFT เกรดฟิตเนสเหล็กหนา หนึ่งจุดห้า มิล รับน้ำหนักได้ถึง สองร้อยห้าสิบ กิโล ปรับระดับได้มากถึง หก ระดับ ตั้งแต่ล่างสุดยันตั้งฉาก ปรับง่ายไม่ต้องใช้สลัก เล่นได้ทุกท่า โดนทุกองศาของกล้ามเนื้อ เล่นไหล่ อก หลัง แขน ท้อง เบาะนั่งนั่งสบาย เพราะทำมาให้ใหญ่พิเศษ และยังปรับระดับได้อีกหนึ่งระดับเพื่อให้ได้องศาในการเล่น เคลื่อนย้ายสะดวกเพราะมีล้อเลื่อนในตัว โปรเดือนนี้เมื่อจัดพร้อมดัมเบลรุ่นไหนก็ได้ในร้าน ถูกลงอีก พร้อมรับของแถมอีกมากมาย รีบทักมาเลยก่อนโปรจะหมด ทดลองสินค้าจริงได้ที่ร้าน Home Fit ทู เปิดให้บริการทุกวัน เก้าโมงเช้าถึง สามทุ่ม